ลำดับแรกนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณกันตพงศ์ร่มทรัพย์สกุลนะฮะหรือพี่นุของเรานะครับ จุดเทียนนะฮะ พระเกศสีขาวนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับตั้งใจนะครับพนมมือพนมมือ แล้วเราจะบูชาพระเกศไปพร้อมกันนะครับ ตั้งจิตให้ดีบอกชื่อนามสกุลทุกครั้งทุกเทียนที่จุดนะฮะเพื่อจะให้เคราะห์โศกเราหมดไปนะครับ ถ้าท่องตามในใจท่องตามได้ ถ้าท่องไม่ได้ก็พนมมือไว้นะครับ เกศราชา สุจิรังสุขขัง ขอเดชะพระเกศผู้ทรงทิพยอำนาจ ประทานมงคลโชคลาภปาฏิหาริย์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุขึ้นมากันครับ สาธุประโคมหนึ่งครั้ง ประโคม ลำดับต่อไปนะฮะขอเรียนเชิญนะครับ พี่รัชพลนะฮะแล้วก็พี่โสนะครับเชิญทั้งคู่เลยนะฮะร่วมจุดเทียนของพระอาทิตย์นะครับนะฮะ ร่วมจุดเทียนพระอาทิตย์ในครั้งนี้นะฮะนะครับเรียนเชิญตรงกลางเลยครับนะฮะ เอาเลยครับพี่นะฮะโอเคเราจะบูชาพระจันทร์กันพระอาทิตย์กันนะครับขอให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมเนาะบอกชื่อนามสกุลทุกครั้งเมื่อแสงเทียนจุดขึ้นเราได้บูชานะครับเพราะว่าแต่ละวันนะฮะก็ถือว่าส่งเสริมดวงชะตาเราทั้งสิ้นนะครับเพ่งไปที่เทียนเลยเพ่งไปที่เปลวเทียนเลยนะฮะบัดนี้นะครับขออาราธนาพระอาทิตย์นะฮะจุดเทียนขึ้นณบัดนี้ อหังสุริโย อติโรจติสุริโยปภาโสขอเดชะพระอาทิตย์ผู้ส่องสว่างทั่วทิศาโปรดประทานเดชะประทานอำนาจเกียรติยศสู่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุพร้อมกันครับสาธุประโคมหนึ่งครั้ง ลำดับต่อไปครับขอเชิญ น้องนัทนะฮะ จุดเทียนของพระจันทร์นะครับขอเรียนเชิญครับ ใครเกิดวันจันทร์ตั้งสมาธิแล้วบอกชื่อนามสกุลนะฮะในระหว่างนี้นะครับวันจันทร์เนี่ยเกี่ยวกับเมตตามหานิยมเลยคุณนะใครที่อยากให้คนรักคนหลงรักกูหลงกูเนี่ยฮะพระจันทร์เลยนะฮะนะครับขออาราธนาแสงเทียนแห่งพระจันทร์จงสถิตแก่พระรำพิธีด้วยเถิดจันทโพมะยังนะมามิหังขอเดชะพระจันทร์ผู้เยือกเย็นประดุจทิพย์โปรดประทานเมตตาความสันติความราบรื่นและเสน่ห์แก่ปวงข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุพร้อมกันครับสาธุประโคมหนึ่งครั้งประโคม ลำดับต่อไปขอเชิญคุณภกิจชินะสิริกุลนะฮะน้องปาล์มนะครับจุดเทียนพระอังคารสีชมพูเหมาะเลยนะฮะ เนี่ยสีชมพูนะครับคือความกล้าหาญเห็นสีอ่อนๆสีหวานๆแต่จริงๆพลังของพระอังคารคือนักรบนะฮะดุดันนะฮะใครที่มีคดีความกฎหมายนี่เหมาะเลยขอเชิญเทียนพระอังคารจุดสถิตขึ้นณบัดนี้เถิด ระคะวะรังอังคาโรปฏิติโตขอเดชะพระอังคารผู้ทรงเดชและพละกำลังโปรดคุ้มภัยเสริมความกล้าหาญแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดสาธุพร้อมกันครับสาธุประโคมหนึ่งครั้งประโคม ลำดับต่อไปเนี่ยขอเชิญคุณณัฐวัฒน์ทิศอุ่นนะฮะพี่ปุ๊กนะครับจุดเทียนพุธกลางวันนะฮะสีเขียวนะครับจุดเทียนพุธกลางวันสีเขียวนะฮะพุธกลางวันเกี่ยวกับปัญญานะครับเนาะใครก็ตามที่เป็นต้องใช้กฎหมายหรือเรียนรู้วันพระพุธกลางวันดีมากๆนะฮะขอเชิญเสียงเทียนแห่งพระพุทธสถิตขึ้นด้วยเถิดพุทธพระพุทธสรณังคัจฉามิขอเดชะพระพุทธทรงปัญญาโปรดเสริมสติปัญญาเจรจาการงานลุล่วงแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุขึ้นมากันครับสาธุประโคมหนึ่งครั้ง ต่อไปนะครับขอเชิญคุณแม่กวิศรา ชินะสิริกุลนะฮะนะครับจุดเทียนพระพฤหัสบดีสีส้มนะครับนี่พระพฤหัสนี่สง่างามมากเลยเนี่ยวันพฤหัสเขาว่ากันวันครูเนี่ยใครที่ทำอาชีพครูหรือต้องการสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาก็ต้องนับถือพระพฤหัสเนี่ยขอแสงเทียนแห่งพระพฤหัสบดีจุดขึ้นณบัดนี้ด้วยเถิดพระฤหัสปติอิติปิโสภควาขอเดชะพระพฤหัสบดีคุณครูแห่งสวรรค์โปรดหนุนศีลความดีความมั่นคงแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดสาธุขึ้นพร้อมกันครับสาธุประโคมหนึ่งครั้งประโคม ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณมาลัยบุญทวงศ์แม่แป้นของเรานะฮะจุดเทียนสีฟ้าพระศุกร์นะครับคนวันศุกร์นี่เขาบอกว่าเกี่ยวกับความงามแม่แป้นของเรางามนะฮะเหมาะกับพระศุกร์เลยเกี่ยวกับความตลกขบขันความบันเทิงความรักด้วยนะฮะนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่นับถือพระศุกร์นะฮะเกี่ยวกับความร่าเริงสนุกสนานจะดีมากๆเลยนะครับบันเทิงเลยเนี่ยเหมาะกับนักหวันนะจริงๆแล้วว่า <laughs> ขอให้ทุกท่านตั้งสติให้ดีนะครับแล้วก็เพ่งไปที่เทียนสีฟ้านะฮะ ขอเชิญพระศุกร์สถิตขึ้นมณฑลพิธีด้วยเถิด
เทียนดับเทียนดับ
โอมสุขรายะนะมหาขอเดชะพระศุกร์ผู้ประทานความงามความสุขโปรดเสริมโชคลาภการเงินความรักแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุประโคมหนึ่งครั้งประโคม ลำดับต่อไปนะครับนะขอเรียนเชิญนะฮะพี่มณะนะครับแล้วก็พี่เกตนะครับจุดเทียนของพระเสาร์นะครับพระเสาร์สีม่วงขอเรียนเชิญนะครับพระเสาร์สีม่วงเลยนะฮะทางด้านขวามือสุดนะครับพระเสาร์เนาะเนี่ยบอกเลยครับว่าใครนะฮะที่ช้ำเคราะห์หนักนะครับพระเสาร์ปัดเป่าได้พระเสาร์เนี่ยเวลาเข้าดวงของเราเนี่ยจะว่าดีก็ดีจะว่าร้ายก็ร้ายแต่วันนี้เราจะขอให้ท่านเนี่ยเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีขอให้ทุกคนใครที่เคราะห์กรรมหนักเนี่ยขอเชิญเทียนแห่งพระเสาร์จงจุดติดขึ้นณประลัมพิธีแห่งนี้ด้วยเถิดสเนยโยราชาพระเสาเทวะขอเดชเดชะพระเสาร์ผู้ทดสอบและขัดเกลาโปรดชำระเคราะห์หนักกรรมหนักให้มาลายคลายสิ้นณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุประโคมหนึ่งครั้งประโคม สุดท้ายนะครับพระราหูขอเรียนเชิญคุณธันวลัยธิละวงศ์หิรันนะฮะหมีกบของเรานะครับขอเชิญจุดเทียนพระราหูสีดำนะซึ่งเป็นอำนาจบารมีนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะพลิกดวงพระเสาร์เนี่ยปัดดวงแต่ถ้าพลิกดวงต้องพระราหูขอให้ทุกคนพลิกดวงนะครับตั้งจิตตั้งใจอำนาจถึงพระ ราหูนะครับนะฮะ ขอเชิญพระราหูขึ้นสู่มณฑลประลัมพิธีในครานี้ด้วยเถิด เราจะขออำนาจบารมีจากพระราหูนะครับสถิตณที่แห่งนี้นะครับโปรดเมตตาบารมีในครานี้คะพุทธปันทูคำวะคะขอเดชเดชะพระราหูผู้พลิกดวงชะตาปัดเป่าภัยลับ ศัตรูแอบแฝงคดีความนำเรื่องร้าย ให้กลายเป็นดีขอพระราหูจงปัดเป่าทุกท่านสาธุขึ้นพร้อมกันเถิดสาธุประโคมหนึ่งครั้งประโคม จากนี้ขอให้ทุกคนนะครับตั้งจิตอธิษฐาน บอกชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด ที่อยู่อาศัยปัจจุบัน สวดตามนะครับ โอมนะโม
โอมนะโม
นพพระเคราะห์เทวตา
เทวตา
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อภิลาภะ
อภิลาภะ
สัมปติ
สัมปติ
สิริชัยยะ
สิริชัยยะ
สุขสันติ
สุขสันติ
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ด้วยเดชเดชะ
ด้วยเดชเดชะ
อำนาจบารมี
อำนาจบารมี
ของดาวนพเคราะห์ทั้งเก้า
ของดาวนพเคราะห์ทั้งเก้า
ขอพระองค์
ขอพระองค์
จงสถิต
จงสถิต
แห่งดวงชะตาของข้าพเจ้า
แห่งดวงชะตาของข้าพเจ้า
และให้เคราะห์ร้าย
และให้เคราะห์ร้าย
ทั้งหลายมาลายสูญสิ้น
ทั้งหลายมาลายสูญสิ้น
ขอให้ดวงชะตา
ขอให้ดวงชะตา
เปิดกว้างดั่งประตูทิพย์
เปิดกว้างดังประตูทิพย์
ขอให้วาสนา
ขอให้วาสนา
เพิ่มพูนทวี
เพิ่มพูนทวี
ขอให้ความสำเร็จ
ขอให้ความสำเร็จ
หลั่งไหลไม่สิ้น
หลั่งไหลไม่สิ้น
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุสามครั้งครับสาธุสาธุ สาธุจากนี้นะครับขอพรจากดาวนพเคราะห์ทั้งเก้าตามอัธยาศัยชื่อนามสกุลเรื่องอะไรมีคดีความอะไรโดนฟ้องเรื่องอะไรจะโดนจับหนี้สินอะไรขอให้ดีใครที่มีคนที่สูงอายุเจ็บป่วยไข้ได้ป่วยฝากดวงชะตาฝากพระเสาร์ฝากพระราหูใครที่มีเด็กเรียนหนังสือเรียนไม่เก่งฝากพระพุทธใครที่ความรักไม่ดีฝากพระอังคารและพระศุกร์เสริมเสน่ห์ด้วยพระจันทร์และอย่าลืมโชคลาภด้วยพระเกศขอให้ทุกท่านขอพรตามอัธยาศัยประโคมสามครั้ง ประโคม